ก็ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการเรียงวินจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับก็แม่เจ้าติดพันกระจุยกระจายหมดแล้วนะตอนนี้โอ้โห มันขนาดนี้กันเลยทีเดียวเชียว นี่ก็คือข้อเสียของเจ้าวินแบบ สายนะ สายสลิงนะ ข้อเสียมันก็มีนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเราต้องเอ่อ เนี่ยครับมาเรียง นะ ต้องเรียงใหม่ <laughs> พอแล้วมั้ง
เลยกันดิ
เนี่ยครับถุงมือต้องใส่นะต้อง safety นะไม่ได้นะครับเพราะมันจะแตกแล้วค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะเมื่อสลิง ลวดสลิงเนี่ยมันแตกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะอาจจะบาดได้โอ้โหโชเฟอร์แล้วไม่บอกเราก็กดเพลินเลยนะเจ้า
อ่ะ
ใกล้ได้แล้วนะจานนั้นหมดก็เอาแล้ว ยัง
ยัง ไปได้
โอ้โหแม่เจ้านี่ดูความเสียหาย
พอ พอแล้ว
นะก็ค่อนข้างจะเรียงยากนิดนึง
เอาเลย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  พอพอ เอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงใจเย็นอย่าใช้แรงเยอะ เอาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะว่ามันจะโอเคป่ะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ ผมก็จะพยายามให้เห็นได้เยอะที่สุดนะ มันค่อนข้างจะเรียงยากในระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย ก็นะ ใช้วินเนี่ยต้องสตาร์ทเครื่องนะครับไม่นั้นหม้อไฟคุณอาจจะหมดได้นะหม้อแบตเตอรี่เนี่ย มันค่อนข้างจะกินกำลังไฟโคตรโคตรเยอะเลยนะ แหมมันไม่เห็นเว้ยในกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไหม
ถอย ถอยเลยเลย เลย เลยเอา ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่เห็น
ไป ไป
นี่ครับก็พยายามให้เห็นได้ถึงที่สุดนะ มันค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะ เอาเป็นว่าแนะนำนะข้อแนะนำในการเอ่อเรียงวินพวกนี้นะครับก็คือ
ใส่ตัวเรียงวิทย์ดีกว่า
นะมันมีอ่ะ
มีไหม ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวเรียงวินหรือเปล่านะถ้าถ้ามีก็จะดีนะ
น่ามีอ่ะ
นะแต่ของสลิงผมว่าไม่น่ามีนะ นะใครมีความรู้เรื่องวินนี่คอมเมนต์ได้นะ ตัวนี้มันไม่ได้เรียงให้โดยอัตโนมัตินะนี่มันต้องมาเรียงเองทีหลังนะเมื่อลากลากเสร็จแล้วนะ ก็คือมันจะมีชุด roller สองตัวเนี่ย คอยเอ่อหมุนหมุนนะนี่ดูในในรูปนะมันก็หมุนหมุนอยู่ แต่ไม่เรียงให้นะรุ่นนี้ นะค่อนข้างจะยุ่งยากเลยแหละ ในการเรียงครับ ยิ่งเป็นสลิงด้วยนี่โอ้โหแม่เจ้าโคตรทำลำบากกันเลยเดียวเดียว นะ ก็อาจจะเห็นไม่ได้ชัดนะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะก็แนะนำนะต้องเรียงให้ดีนะไม่นั้น เมื่อคุณใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะลำบากนะครับ ในระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่ต้องให้ตรงเป๊ะไม่ต้องให้ชิดแนบเนียนอะไรขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าต้องให้มันเป็นเป็นแถวเป็นแนวของมันนะครับ อาจจะพลัดล่องบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ก็แนะนำนะถ้าใครเอ่อใช้สวนปาล์มเนี่ยนี่โชเฟอร์หนุ่มมันเรียงจนแป๊บเดียวนะหมดแล้วนะแหมฝีมือจริงๆเลย บักฮานี่ <laughs> ไม่ใช่ นะ ก็มันค่อนข้างจะกินกำลังไฟค่อนข้างเยอะนะแนะนำนะติดหม้อแบตเตอรี่ที่ไฟแรงๆไว้เลย
อ๋อ
นะครับถ้าใครจะใช้วินเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอ้ย
นะต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึง นะ
ฝีมือครับ
ก็ฝีมือนะเดี๋ยวให้ดูสักเล็กน้อย นี่จะให้ดูนะนี่เรียงแบบนี้นะก็โอเคแล้วนะแหมมันฝีมือจริงๆ ก็คือช่วงแรกนี่ก็อาจจะขาดประสบการณ์สักเล็กน้อยนะแต่หลังๆเนี่ยใช้บ่อยเกินนะ ทั้งรถติดนะรถมันเองเจ้ารีโวติดเองนะแล้วก็แทรกเตอร์ติดนะใช้เยอะมากนะเรียงจนนี่โอ้โหโคตรตรง ตรงดิ่งกันเลยเดียวเจียวไหนต้อง capture หน่อยสินะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะแนะนำวิธีการเรียงวินนะถ้าให้ดีเนี่ยต้องทำสองคนนะอีกคนนึงต้องคอยดึงไว้ตึงนะ อีกคนนึงก็ช่วยกดรีโมทนะค่อยๆกดเป็นจังหวะนะถ้ากดยาวมาบางทีมันอาจจะสลับพลัดร่องได้นะครับ นี่ นะหรือถ้าคอยมีฝีมือก็ใช้เอ่อค้อนใช่ไหมโชเฟอร์หรือว่าเหล็กดันดันดัน นะแต่นี้ไม่ต้องใช้นะแม่เจ้านี่ดูขนาดไม่ใช้นี่ โอ้โห ทำไปได้
แตกหมดแล้ว
ไอ้ขี้โม้แรงมึง
แตกหมดแล้วเนาะ
นะก็ตัวสลิงเนี่ยเริ่มมีการชำรุดแล้วนะเริ่มฟูเริ่มแตกมาแล้วนะแต่ก็มีขายมีเปลี่ยนนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะให้ช่อง Gun gulf ลูกชาวสวนด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับแนะนำนิดนึงนะตอนใช้วินเนี่ยสตาร์ทเครื่องไว้นะครับสตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้เลย
ให้ดีแต่ล็อก
ล็อกเฮีย นะไม่นั้นเอ่อไฟหมดนะกินไฟโคตรเยอะนะ นะกินไฟโคตรเยอะเลยเจ้าวินเนี่ยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เปลี่ยนหม้อครั้งต่อไปก็เอาเบ็ดแรงๆเลยเนี่ยขนาดแบตเตอรี่กำลังไฟสูงๆเนี่ยยังไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะนี่ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม